ซะงั้น ไปฝั่งนี้ไหม มีโน้ตแปะด้วย ประกาศจากช่างไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟฟ้าสาธารณะให้ความอนุเคราะห์โดยสมาคมช่างไฟฟ้าเมืองแรคคูนซิตี้ เนื่องจากไฟฟ้าดับอย่างต่อเนื่อง ทางสมาคมได้ตัดสินใจนำเครื่องปั่นไฟฟ้าจำนวนหนึ่งไปติดตั้งรอบเมืองทุกท่านสามารถใช้งานเครื่องปั่นไฟฟ้าได้ แต่ขอให้ระวังดังนี้ เครื่องปั่นไฟฟ้าเหล่านี้ให้กำลังไฟสูงมากถ้าหากถูกปะทะหรือถูกกระสุนปืน คนที่ยืนอยู่ใกล้อาจจะถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเอาได้ ข้อความเพิ่มเติมเขียนด้วยลายมือเข้าใจใช่ไหม ถ้าคุณเห็นเครื่องปั่นไฟฟ้ามีกระแสไฟอย่าเข้าไปใกล้มัน อย่าได้ทำอะไรโง่ๆ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่างที่เตือนไว้ ถ้าเรารอดจากเรื่องนี้ไปได้ ฉันจะทุบไอ้เครื่องพวกนี้และเอาเศษเหล็กไปขายให้หมดเลย ช่างไฟ เพื่อนบ้านที่แสนดี แซม เพื่อนบ้านที่แสนดี อย่างกับสไปเดอร์แมน ลองดิ